บางตัวก็ขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจเราก็ต้องถือให้ จะเป็นผักบุ้งก็ผักบุ้งก็ต้อง หักครึ่งนะครับ แล้วก็ป้อนตรงกลางก่อน กระต่ายบางตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวขี้เกียจ แต่ตัวนี้ป้อนตั้งแต่เด็กก็ ถ้าไม่ป้อนก็ไม่ค่อยกิน แล้วก็น้ำพยายาม พยายามเอาเอาน้ำมาป้อนนะครับ ยกน้ำมาป้อนที่ปากเขา เพราะว่า บางตัวเขาไม่รู้ว่าต้องกินน้ำ ท้องผูก ท้องแน่นถ่ายไม่ออกก็ตาย ท้องอืดตายนะครับ แต่ตัวนี้เอาน้ำให้กินตลอด ตอนหลังเขาก็รู้นะครับ ว่ากินน้ำแล้ว กินน้ำแล้วถ่ายง่าย เขาก็จะกินน้ำ แต่เราก็ต้องคอยดู ถ้าวันไหนเขาไม่ค่อยกินน้ำ เราก็ต้องยกน้ำมาป้อนเขานะ แต่ตัวนี้เขาจะรู้ ถ้าถ่ายไม่ออกเขาก็จะไปกินน้ำเยอะๆ บางวันก็กินเป็นวันเป็นขวดนะ เมื่อก่อนไม่ค่อยกินท้องอืด อึไม่ออก นั่งทีเป็นวัน นั่งอึทีเป็น เป็นวันๆ เดี๋ยวนี้เขารู้นะครับ เวลา เอาน้ำป้อนเขา เขาก็จะอึ อึง่ายนะครับ ฉี่ง่าย เขาก็จะสุขภาพแข็งแรง กินแป้งเยอะก็ท้องไม่อืดนะครับ เพราะว่ากินน้ำเยอะ แต่ถ้ากินผักกินหญ้าก็จะดีกว่านะครับ แก้ท้องอืด แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยให้อุ้มนะครับ กระต่าย อุ้มแล้วเขางอน เพราะเขาโดนล่านะ เป็นสัตว์ที่โดนล่าเขาเลยไม่ชอบ ให้กิน ผัก ผลไม้ก็มันก็จะเขาสุขภาพแข็งแรง ผลัดผัดกันกับอาหารเม็ดเนี่ยนะ หญ้าก็แก้ท้องอืดได้เหมือนกันนะ แต่สำคัญน้ำนะ น้ำพยายามป้อนให้เขากินตลอด อิ่มยังลูก